VFS ประเทศเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เปิดแน่นอนแล้ว สามารถนัดหมายได้เลย VFS ของประเทศเยอรมนีเปิดวันที่ 10 กรกฎาคม VFS ของประเทศเนเธอร์แลนด์ และก็เบลเยียม เปิดวันที่ 13 กรกฎาคม สามารถนัดหมายไว้ก่อนได้นะ วันนี้ฟังปุ๊บไปนัดได้เลย แต่นะ VFS ของประเทศเยอรมนีเนี่ย วันที่พูดคือวันจันทร์ที่ 6 กรกฎาคมเนี่ยออฟลองนัดดูแล้วเหมือนยังมีปัญหาอะไรสักอย่างว่ายังนัดไม่ได้อะนะออฟก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน จริงๆมันนัดได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ มีเพื่อนๆบางคนมาให้ออฟนัดให้เนี่ยก็ยังนัดได้อยู่นะ แต่ว่าตั้งแต่วันเสาร์แล้วอะเดี๋ยวออฟโชว์ให้ดูทีหลังนะ มันก็ขึ้นว่านัดไม่ได้ ไม่รู้ว่าทาง VFS เนี่ยเขาจะแก้ไขเมื่อไหร่ เราก็ได้ส่งอีเมลไปแล้ว ให้เขาทำให้ ให้เขานัดให้ คือสามารถนัดทางอีเมลก็ได้ แต่ว่าเขายังเงียบไม่ได้ตอบเลย ก็คือการทำงานของเขาอาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเต็มที่ละมั้ง ปกติจะตอบเร็วนะ โอเค เรามาดู confirm กันก่อนนิดนึง อันนี้ของ VFS ประเทศเยอรมนีนะ ตรงเนี้ยที่อ๊อฟบอกว่าเปิดแน่นอนแล้วก็คือประกาศตรงเนี้ยเขามีการเปลี่ยนคำพูดแล้วนะ เริ่มเปิดทำการวันที่ 10 กรกฎาคม ที่เดิมแหละ ที่ตึกจามจุรีสแควร์เหมือนเดิม จะมีการตรวจเช็คอุณหภูมิ แล้วก็ผู้สมัครต้องสวมถุงมือ แล้วก็มาสก์สวมถุงมือทำไมวะ เขาคงจะมีให้ละมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ เปิดดำเนินการเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์เท่านั้น 3 วัน ปกติต้องเปิดจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็นี่คือระบบนัดหมายนะ ของเยอรมนี Visa Application Center เพื่อนๆเวลานัดอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะ Pay at VAC เนี่ยนะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมทางออนไลน์ ถ้าไปจ่ายที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าต้องติ๊กอันนี้ แล้วทีนี้คือสามารถนัดได้แล้วนี่ไง ขึ้นวันนัดดูตัวสีเขียวคือวันที่ 10 เลย เร็วสุดที่มีให้นัด แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ นี่คือวันนัดที่ขึ้นมาเนี่ยสังเกตว่าจะมีแต่จันทร์พุธศุกร์จริงๆ แต่วันจันทร์อันนี้ไม่มีแฮะ แล้วก็พอออฟนัดไปแล้วคือออฟเลือกวันเวลาไปแล้วปุ๊บมันขึ้นว่านี่เลย your appointment was not successful please try again อันนี้เป็นมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เมื่อไหร่นะ เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้หลังจากวันจันทร์อาจจะทำได้แล้วก็ได้ ก็ถ้าเกิดยังนัดไม่ได้อยู่ก็ลองอีเมลไปถาม VFS เขาดูว่าเมื่อไหร่จะใช้ได้นะ ถัดมาก็คือ VFS ของประเทศเนเธอร์แลนด์ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนคำพูดแล้วเหมือนกัน เนี่ย อันเนี้ย 3บรรทัดเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม ลูกค้าสามารถยื่นคำร้องที่ศูนย์ยื่นคำร้องวีซ่าเนเธอร์แลนด์ในกรุงเทพได้แล้ว เหมือนกันก็คือเปิดจันทร์พุธศุกร์เหมือนกัน อันนี้คือระบบนัดหมาย ก็สังเกตว่าจะนัดหมายได้แล้ว วันนัดเร็วที่สุดก็คือดูตัวสีเขียวคือ 13 กรกฎาคม นี่เลยสามารถนัดหมายได้แล้ว แต่ว่าสีเขียวอ่ะมีให้นัดหมายได้แค่ 6 วันเท่านั้นเอง ก็คงต้องรีบนิดนึง ถัดมาก็คือ VFS ของประเทศเบลเยียม ก็คำพูดเหมือนเนเธอร์แลนด์เลย ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม ศูนย์ยื่นคำร้องวีซ่าเบลเยียม ลูกค้าสามารถยื่นคำร้องได้แล้ว อันนี้คือระบบนัดหมายของ VFS เบลเยียมนะ เลือกเป็นแบบเยี่ยมเยียนได้นี่ อันนี้วันนัดที่เร็วที่สุดก็คือ 13 กรกฎาคม ส่วนระบบนัดหมายก็เหมือนเนเธอร์แลนด์เมื่อกี้เลย ก็คือนัดได้แค่เดือนนี้เหลือวันนัดแค่ 6 วันเท่านั้นเอง คือจันทร์พุธศุกร์ 6 วันเหมือนกัน ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ3ประเทศนี้ที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าเปิดแล้วแน่นอน คงต้องรีบนัดกันไว้ก่อนแหละก่อนที่คิวจะเต็มสำหรับคนที่จะรีบขอวีซ่านะ ถ้ายังไม่รีบก็รอดูไปก่อนเพราะว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ